โนแมนจ่ายไปทั้งหมดร้านหนึ่ง88 ยูโร น้องโตแล้วเราเป็นแม่แต่เราก็ต้องขออนุญาตลูกนะ ไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรก็ได้ น้องซาร่าชอบนะกินแล้วเรียบ ฟิโอน่าซื้อให้พ่อ Ehrlich für Papa?
Ja.
Aber es gibt doch auch in Deutschland. เราก็ต้องดูตรงนี้นะ ก็คือดั้งเดิมจาก Italy นะคะ มันจะใช่ต้มสปาเกตตี้แล้วก็มาผัดซอสอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ทำพิซซ่าแล้วเอาเนี้ย ตั้งใจเลือกที่แบบว่ามันไม่เยอะนะ อันนี้มันนิดเดียวสวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้นี่จะให้ดู food haul ที่ซื้อมาจาก Italy นะ ก็เป็นขนมขนมนะคะ ของฝากอะไรอย่างนี้เนาะ คือได้มาอย่างที่เห็นเลยนะคะ โนแมนจ่ายไปทั้งหมดร้านหนึ่ง88 ยูโร แล้วก็นี้จ่ายอีกร้านหนึ่ง31 ยูโร แล้วก็ คือถ้าจำไม่ผิดมี 3 ร้านนะ เดี๋ยวนี้ให้ดูนะคะวันนี้ได้อะไรมาบ้าง มาดูอย่างแรกกันเลยนะคะ ที่นี้ได้มาก็เป็นมะกอกในน้ำมันของโนแมนนั่นเองนะ นี่เลยที่เห็นแวบๆในคลิปที่แล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นนมนั่นเอง อันนี้ก็ยังไม่ได้กินเลยนะ ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเหลือก็เอากลับแบบนี้เลยนะ แต่ว่าพรุ่งนี้เช้าก็อีกหนึ่งวันนะ ที่เราจะต้องกินอาหารเช้ากันนะคะต่อไปนี้ได้ toast แบบไม่มีขอบมาให้น้องซาร่า1แพ็คนะ อันนี้เป็นแบบแป้งขาวนะคะ แล้วนี้ก็ได้เป็นแบบขนมปังแป้งโฮลวีตมาด้วย1ห่อ ยี่ห้อนี้เนี่ย คือคราวที่แล้วที่เราไปเที่ยวที่ Italy อ่ะเขามีให้เราชิมนะ เราก็ได้ชิมนะคะ <laughs> จะช่วยเหรอหรือจะให้
Ich wollte nur schauen.
อ๋อ แค่อยากจะดู อันนี้ก็จะเป็น toast ที่ไม่มีขอบเหมือนกันนะ คือมันนิ่มอร่อยมากนะคะ แต่ว่าอันนี้ซื้อครั้งแรกนะ ก็คือเป็น Vollkorn คือเป็นแป้งโฮลวีตนั่นเองนะคะ แต่ว่าแป้งขาวอะคือมันอร่อยนี่ชอบนะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่ต่างกัน แล้วก็อันเนี้ยสุขภาพดีด้วยนะคะ ก็เลยได้มาอีกหนึ่งห่อนะ คือ2ห่อเนี้ยเดี๋ยวนี้จะไว้ข้างบนสุดเลยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นก่อนที่จะถึงบ้านอ่ะ มันก็จะแบนนะ คือหลายครั้งที่เรามาซื้อขนมปังจากที่ Italy เพราะมันนิ่มอะไรเงี้ย แล้วมันก็เละตลอดเลย เพราะว่ายัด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 นะโนเมนนะคะ <laughs> คือนี้เรารู้แต่โนเมนอะเวลายัดของเข้ารถอะมันก็แน่นๆเต็มๆอะเนาะ ต่อไปที่ได้มาก็น่าจะเป็นน้องฟิโอนาเลือกนะ ส่วนใหญ่ขนมเนี่ยก็จะเป็น3คนนะคะ โนเมนฟิโอนาแล้วก็ซาร่า ส่วนนิดอะไม่ได้ขนมอะไรจาก Italy เลยนะ เพราะว่านิดเฉยๆนะคะ นิดกินขนมอะไรก็ได้ ถ้าเราชิมครั้งแรกแล้วอร่อยนี่ก็จะซื้อแล้วก็คือจะกินนั่นแหละ แต่ว่าถ้าไม่รู้ก็ไม่อยากลองนะ เนี่ยน้องฟิโอนาได้chips มานะคะ มันฝรั่ง1แพ็ค ก็ซื้อมาลองนะ บางอย่างก็ซื้อเป็นครั้งแรกนะคะ บางอย่างก็เคยซื้อแล้วครั้งที่แล้ว เราก็แบบอร่อย เราก็รู้รสชาติแล้วเราก็ไปซื้ออีกนะ คือตั้งใจแวะซื้อกลับเยอรมันเลยนะคะ เพราะนี่เป็นคนที่แบบชอบซื้อตุนอยู่แล้วเนาะ <laughs> ต่อไปได้ขนมแบบใหม่มาเหมือนกันนะ ก็จะเป็น ถ้านิดเดาก็เป็นคุกกี้แล้วก็มีไส้ช็อกโกแลตอะเนี่ยตามนี้เลยนะคะ อย่างที่นิดบอกว่าซื้อครั้งแรก ข้างในนี้ก็ 440 กรัมนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ จะแกะก็ไม่รู้ว่าของใครนะ เดี๋ยวงอนอีกเนาะ บางครั้งก็ถ้าฟิโอน่าหยิบ แล้วน้องซาร่าแกะเขาก็มีงอนกัน แต่ถ้าเป็นนี้ก็คิดว่าคงไม่มีใครงอนเนาะแต่นี้คืออยากแกะให้ทุกคนเห็นนะฟิโอน่าซาร่า wer hat das gekauft?
Fiona.
Darf Mama aufmachen? Zum Zeigen?
<laughs> Willst du jetzt aufmachen und zeigen? Warum?
Zu Hause essen.
น้องฟิโอน่าบอกว่าไม่เอาไม่อยากแกะหนูอยากเอาไว้แกะกินที่บ้านเนี่ยเห็นไหมน้องเป็นอย่างนี้นะ คือเนี่ยแหละน้องโตแล้วเราเป็นแม่แต่เราก็ต้องขออนุญาตลูกนะ ไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรก็ได้ แล้วก็แบบมานั่งทะเลาะกันหรือว่ามานั่งดูลูกหน้าบึ้งมันไม่ได้นะก็นี่ไม่ชอบอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยถามก่อนเนาะ ต่อไปที่นี้ได้มาก็เป็นขนม คล้ายๆ คุกกี้รวมอ่ะเนี่ยโนแมนน่าจะเป็นคนซื้อนะคะ แล้วก็แกะกินแล้วเรียบร้อยนะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ ข้างในก็เป็นก้อนตามภาพนี้เดะๆเลยนะ เราก็ได้อ๋อ น้องซาร่าลูกอม นี่ตอนที่ซื้อลูกอมอ่ะ คือนี่เราออกไปถุงนึงนะ นี่เห็นในรถเนาะ แล้วนี่ก็ถามว่าของใคร แล้วนี่ก็บอกให้เอาออกว่ามันเยอะเกินไป เนี่ย อันเนี้ยที่เยอรมันก็มีนะ น้องซาร่าชอบนะ กินแล้วเรียบร้อย ต่อไปที่ได้มาก็คือคุกกี้ หรือแครกเกอร์นะคะนี่ซื้อไปฝากพี่ใหม่นะ2แพ็คนะคะ ก็มีแบบรสไม่มีเกลือ แล้วก็ รสเกลือนะ อันนี้นี่ได้มา2แพ็คนะคะ ก็จะไปฝากเพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยนะพี่ปูนะคะ แฟนเขาชอบกินพี่เขาบอกนะนี่ก็เลยซื้อ คือนี่จำไม่ได้ว่าชอบกินแบบมีรสเกลือหรือว่าไม่มีนะนี่ก็เลยเอาแบบนี้ให้นะคะ คือถ้าเราแบบอยากกินเค็มอ่ะเราซื้อชีสนู่นนี่นั่นใส่ได้ไงมันก็เลยแบบนี่กลัวเดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปนะก็เลยเอามาให้นะคะ นี่เลย อันนี้ก็ซื้อให้พี่ใหม่นะคะ1ห่อ คุกกี้อันนี้จะเป็นแบบโรยเกลือนะ ต่อไปอันนี้นี่ซื้อมาฝากลูกเพื่อนนะคะ ฝากน้องมะลินี่เลย ก็จะเป็นแป้ง น่าจะเป็นแป้งโฮมวีตหรือเปล่านิดไม่มั่นใจนะ แต่ที่นิดรู้ก็คือเขาเป็นออร์แกนิกนะคะ แล้วเพื่อนเขาชอบซื้อขนมที่เป็นออร์แกนิกให้ลูกกินเนาะนี่ก็เลยซื้ออันนี้ให้หลานนะคะ ต่อไปอันนี้ไม่แน่ใจว่าของใครนะคุกกี้เหมือนกันนะคะ ช็อกโกแลต นี่เลย อันนี้ของใครฟิโอนาซาร่า ฟิโอนาของใครเนี่ย
Meine.
ชุนวิท <laughs> อันนี้ของน้องฟิโอนาอีกแล้วนะ ต่อไปมิคาโดโกริโกะของน้องซาร่านะคะ น้องแกะกินเป็นอาหารเช้าแล้วเรียบร้อยนะ คือน้องบอกว่ามีของคาวต้องมีของหวานนะ ก็เลยจัดไปแล้วนะคะ 2-3 ชิ้น ต่อไปอันนี้เป็นของโปรดโนแมนนะ คือนิดรู้เลยนะคะ โนแมนบอกชอบเนาะ ก็เป็นไส้ครีมกับเป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะ โนแมนบอกว่าลดราคานะ นี่เลยนะ ตามนี้นะคะ โนแมนชอบนี่ แต่ว่าได้มาแค่2ม้วนนะ อย่างละรสชาตินะคะ ต่อไปได้ลูกอมกาแฟ ของน้องฟิโอน่านะ อันนี้น้องบอกไม่เคยเห็นที่เยอรมันนะคะ แต่ว่านิดเคยเห็นบ่อยนะ แต่ว่านิดไม่ค่อยซื้อกินนะคะ เวลานิดไปร้านเอเชียนานาชาติอะไรเงี้ย เขาจะมีแบบรวมๆเนาะ Italy ด้วย สเปนด้วยอะไรเงี้ย อาหารของต่างๆ แต่ละประเทศนะ ก็น้องฟิโอน่าไม่เคยเห็น นี่ก็อนุญาตนะคะ ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่นะ แล้วก็ เอสเปรสโซ่กาแฟเหมือนกันนะคะฟิโอน่า wer gehört das อันนี้ของใครเนี่ย
Nie.
ฮะ
Nie.
โอ้โห ของน้องฟิโอน่าเยอะนะเนี่ย คือได้หลายอย่างอ่ะ น้องฟิโอน่าลูกอมช็อกโกแลต ลูกอมกาแฟนะคะ ต่อไปก็ได้เป็นแครกเกอร์เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นแป้งเป็นรสชาติของพิซซ่านะคะ ก็เป็นแบบกรอบๆนะ อันนี้น่าจะเป็นโนแมนหรือเปล่า Und das ของใคร
Papa.
ของป๊าป๊า <laughs> ของพ่อนะ คิดอยู่นะพ่อนี้ถามโนแมนว่า โนแมนครั้งนี้ไม่อยากได้แครกเกอร์หรอ โนแมนบอกไม่เอา เดี๋ยวเอาอย่างอื่นบ้างอะไรเงี้ย ก็เลยรู้นะ ต่อไปได้ คล้ายๆทาร์ตอะแต่ว่ามันเป็นไส้ มะนาว เนี่ยตามนี้เลยนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คิดว่าถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นของโนแมนนะ เพราะโนแมนเขาชอบอะไรที่เป็นไส้เยิ้มๆหรือฉ่ำๆแบบนี้นะคะ Und das da? Das gehört Papa นะเอาละนะใช่จริงๆด้วย ต่อไปได้ดินน้ำมันของน้องซาร่า แต่ว่าอันนี้เป็นดินน้ำมันแบบแห้งเลยนะคะ ก็คือถ้าปั้นเสร็จแล้วเล่นแล้วก็คือจะเอามาปั้นอีกไม่ได้นะ เนี่ยน้องอยากได้นะคะนี่ก็เลยอนุญาตอันนี้2ยูโร99นะ เห็นราคาแวบๆนะคะ ต่อไปโนแมนได้ช็อกโกแลตขม ไม่น่าจะเป็นโนแมนนะ เพราะว่าโนแมนเขาน่าจะซื้อที่เยอรมันมากกว่าที่ Italy อะ Wer hat diese Schokolade gekauft?
Fiona, für Papa.
ฟิโอน่าซื้อให้พ่อ Ehrlich für Papa?
Ja.
Aber es gibt doch auch in Deutschland. คือมันมีที่เยอรมันนะ จริงๆ ไม่ต้องเป็นต้องซื้อจาก Italy ก็ได้ น้องแบบแล้วไงอ่ะ ต่อไปได้ อันเนี้ยนี่เห็นกินกันตั้งแต่อยู่ในรถแล้วนะ เป็นแบบเนี่ย เหมือนเยลลี่อะไรอย่างงี้แหละ นุ่มๆเหนียวๆหนึ่งชิ้นยาวๆมันจะมี2ชิ้นนะคะ โนมันก็ชอบนะ เห็นเขากินในรถตอนขับรถอ่ะ แต่นี้เฉยๆนะของพวกนี้นะคะ ก็ได้มา1ถุง ต่อไปได้ขนมคุกกี้ช็อกโกแลตมาอีกแล้วนะ แต่ว่าคือมันเป็นของคนละยี่ห้อกัน มันแบบแตกต่างกันไปนะคะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่ก็คล้ายๆกันนะส่วนตัว ก็ได้มาอีก1แพ็คนะคะ ถุงนี้หมดแล้วนะ ต่อไปก็ได้อีกแล้วนะ เป็นคุกกี้ แต่อันนี้น่าจะเป็นพิสตาเซียน เพราะว่ามันเป็นแบบเขียวๆ เป็นถั่วนะคะใช่นะ แล้วก็เคลือบช็อกโกแลตนะคะ นี่เลย ก็มีแต่ขนมล้วนๆเลยนะเนี่ย แล้วก็ได้ อันนี้เคยซื้อกินแล้วนะคะ นี่เห็นแล้วนี่ก็เลยถามเด็กๆว่าอันนี้ไม่เอาหรอ ฟิโอน่าบอกเอานะ ก็เลยได้มา1ห่อนะคะ อันนี้เคยเห็นบ่อยแล้วเนาะ นี่ซื้อแทบจะทุกครั้งที่มา Italy เลยนะคะ ก็จะเป็นขนม ด้านในก็จะเป็นห่อใครห่อมันอีกชั้นหนึ่งนะ มีทั้งหมดกี่ชิ้นนิดก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ เนี่ยตามนี้เลยนะ หรือว่าอาจจะเป็นชิ้นๆรวมก็ได้นะคะ คือนี่เคยซื้อแบบเป็นชิ้นใครชิ้นมัน แล้วก็เป็นแบบรวมๆหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นแบบคุกกี้นะคะ หรือว่าเราจำผิดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ต่อไปนี้ได้ขนม มันจะเป็นแท่งๆอ่ะ เหมือน เหมือนขนมบ้านเราที่จิ้มช็อกโกแลตเองอะแต่ว่าอันนี้มันจะไม่มีช็อกโกแลตนะมันจะมีแต่ตัวแป้งนะคะแล้วข้างในมันก็เป็นแบบถุงใครถุงมันเนาะมี6ห่อนี่ซื้อมาห่อเดียวนะเพราะว่าคือน้องซาร่าบอกว่าที่บ้านเราก็ยังมีอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นชิ้นเล็กที่บ้านเราจะเป็นชิ้นใหญ่นี่ก็เลยว่าไม่เป็นไรเอามาด้วยเพราะว่าปีนี้คงไม่ได้มาเที่ยว Italy แล้วน่าจะเป็นครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะคะสำหรับปีนี้เนาะก็เลยเอามาด้วย1ห่อนะคะแล้วก็ตั้งใจว่าจะแบ่งให้ลูกเพื่อนด้วยครึ่งหนึ่งนะเนี่ยเพราะมันเล็กกระทัดรัดกินง่ายนะคะห่อไปไหนก็ได้สะดวกนะก็อดไม่ได้ที่จะเอามานะคะ ต่อไปได้ขนมอีกแล้วนะได้เป็นคุกกี้ช็อกโกแลตนะคะเนี่ยอย่างที่นิดบอกนะสไตล์แบบนี้ได้เยอะมากเลยนะคะ ก็จัดไปนะ แล้วก็อันนี้โนแมนได้มา2ห่อนะคะหรือว่าจะเป็นใช่จริงๆนะ2ห่อเนี่ยที่แกะกินแล้วนะคะเนี่ย นี่เลยนะ คือโนแมนเขาชอบกินนะนิดรู้เดี๋ยวนิดเอาให้ดูก็ได้นะเผื่อใครอยากจะไปซื้อตามอยากลองชิมนะ เนี่ยแต่ส่วนตัวนิด ไม่ชอบกินเท่าไหร่นะเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยมันเหมือนอาหารเช้าปั้นกลมๆแต่ว่ามันก็เป็นแบบ พูดไม่ถูกอ่ะมันกรอบๆก็เหมือนคุกกี้นี่แหละนะแต่ว่ามันจะเป็นแบบ รวมๆเหมือนอาหารเช้าบดรวมกันแล้วก็เป็นก้อนอ่ะเนี่ย ตามภาพด้านหลังนะคะ ก็คือกินแล้วอยู่ท้องประมาณนั้นนะ ต่อไปได้ช็อกโกแลตน่าจะเป็นคล้ายๆแบบบราลิเนนนะคะ เป็นรูปไข่ นี่เลยก็ได้มา1ถุง ไม่รู้ใครซื้อนะไม่ฟิวน่ากาซาร่านะคะชอบกินช็อกโกแลตแบบนี้ ต่อไปนี้ได้เอซิกมาบาซามิโคนะคะ1ขวดอย่างที่นี่เคยบอกนะว่าถ้าอยากกิน พวกเอซิกน้ำส้มสายชูของ Italy หรือบาซามิโคอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูตรงนี้นะ ก็คือดั้งเดิมจาก Italy นะคะมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าการันตีว่าจาก Italy จริงๆนะ อร่อยนะคะต่อไปก็ได้เป็นบาซามิโคครีมนะคะได้มา2ขวดอันนี้นี่ซื้อบ่อยมากเลยนะมาทุกครั้งก็ซื้อตุนกลับบ้านทุกครั้งนะคะแล้วก็มันอยู่ได้ถึงปีพ.ศ. 2025 คือมันอยู่ได้นานมากนะก็จัดไปนะคะโน้แม่นเขาชอบกินเวลานี้ทำ มะเขือเทศแล้วก็โมสซาเรลล่าชีสแล้วก็อันเนี้ยราดนะทุกคนชอบมากนะคะโรยเกลือพริกไทย โอเรกาโน่นิดหน่อยกินได้เลยนะ ต่อไปได้มะกอกแบบขวดแก้วในน้ำมันมาให้เพื่อนบ้านนะคะ1ขวดอันนี้อยู่ที่ประมาณ4ยูโรนะคือราคาหรือว่า3ยูโรเศษประมาณนี้นะคะคือนี้เห็นว่ามันสวยอยู่ในแก้วกระทัดรัดแบบนี้คือมันเป็นของฝากคือมันโอเคนะนี่ก็เลยซื้อแบบนี้มานะคะ ต่อไปได้เนยมา1ก้อนนะให้เพื่อนบ้านเหมือนกันนะคะคือนี้ได้มา2ก้อนนะให้ตัวเอง1ก้อนนะคะแล้วก็ให้เพื่อนบ้าน1ก้อนนี่เลย หนูมันกลับมาแล้ว ต่อไปนี่ได้ครีม อันนี้เป็นแบบเหมือน Frischkäse นิดชอบกินนะ นิดซื้อครั้งแรกที่ออสเตรียนะคะ แล้วนิดไปเจอที่ Italy สรุปแล้วเป็นของออสเตรียหรือของ Italy ของ Italy นะ นิดได้มา2แพ็คเลยนะคะ นี่ อันนี้ซื้อมาให้ตัวเองนะ แต่นิดนึกไปนึกมานิดว่านิดอาจจะมีของฝากให้เพื่อนบ้านนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ นิดก็เลยอาจจะให้เพื่อนบ้านก็ได้นะ1แพ็คนะคะ แล้วก็เก็บไว้เอง1แพ็คนะ แต่จำได้ว่าคราวที่เราซื้อไปให้เพื่อนบ้านแล้วครั้งหนึ่งนะกลัวเดี๋ยวจะซ้ำกันนะคะ แล้วก็นี่เลยนะชาทีนี้ตั้งใจว่าจะเอาให้เพื่อนบ้านนะคะ ก็เขียนว่าสำหรับเธอเนาะ ก็คิดว่าน่าจะโอเคนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกแล้วก็มีสบู่นะคะ ที่นี้ซื้อให้เพื่อนบ้าน แต่อันนี้ยังไม่ให้ดูนะ เดี๋ยวนี้ให้ดูนิดโอ้มันยังไม่ได้แกะ เนี่ยเขาติดสติกเกอร์มาแบบนี้นะคะ คือแต่ว่ามันเป็นก้อนไม่มีกล่องนะ แต่อยู่ที่เกือบ6ยูโรเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของดอกไม้ตัวนี้เลยนะ Edelweiss นะคะ ดอกไม้ที่อยู่บนหุบเขาที่สูงที่สุดอะไรเงี้ย มันจะเกิดขึ้นบนนั้นนะ หายากอะไรเงี้ย นี่ก็เลย แล้วมันหอมมากด้วยนะ นี่ก็เลยซื้อไปฝากเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ได้ ผงทำสปาเกตตี้นะคะ นี่เลย ตั้งใจจะไปดูผงทำสเต็กนะ หมักเนื้อ คือไปดูประมาณน่าจะตอนที่เราขับรถกลับบ้านแล้วก็ดูที่ร้านอะประมาณ6ร้านน่าจะได้อะคือจอดตรงนั้นจอดตรงนี้แบบจนบอกน้องมันไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว แต่พอเจอร้านที่แบบน่าจะใช่ก็แวะก็ไม่ใช่อยู่ดีนะ สรุปแล้วไปเจอร้านสุดท้ายนะคะเขาก็มีแต่สำหรับทำสปาเกตตี้ก็เลยได้มา1แพ็คนะ เพราะเรายังมีที่บ้านนะคะสำหรับทำสปาเกตตี้อย่างที่เยอรมันก็มีก็เลยไม่อยากได้เนาะแต่อยากได้ที่ทำสเต็กมากกว่านะคะ พี่ชายนี่เห็นน้องฟิโอน่าหมักสเต็กพี่ชายก็บอกว่าอยากได้นี่ก็ว่าจะซื้อไปให้พี่ชายด้วยก็เลยรีบตามหาสรุปมันไม่มีอ่ะ ก็ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าจะทำยังไง อาจจะต้องสั่งอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า อาจจะมีก็ได้นะ ต่อไปนิดได้ นิดเรียกว่าเพสโต้แล้วกันนะคะ เพราะว่านิดไม่แน่ใจอ่านไม่ออกเนาะเป็นภาษา Italy แต่ว่า คืออันนี้จะเป็นรสเนื้อเนี่ยตามภาพเลยนะคะ ก็คือเวลาเราทำผัดสปาเกตตี้ซอส ใช่ ต้มสปาเกตตี้แล้วก็มาผัดซอสอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ทำพิซซ่าแล้วเอาเนี้ยมาราดบนหน้าพิซซ่านะคะ คือนิดดูแล้วนิดเคยกินที่เยอรมัน แต่นิดหาซอสแบบนี้ไม่ได้เลยนี่ไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหนมันอยู่ คือเราไม่รู้มันจะใช่หรือเปล่าแต่อันเนี้ยพอนี้ไปเจอปุ๊บนี่ก็ซื้อมาอย่างรสชาตินะคะ อันนี้ก็เป็นรสชาติมะเขือเทศส่วนอันนี้ก็เป็นรสชาติ ชิงเก้นหรือไม่ก็แฮมตามภาพเลยนะเนี่ย ขวดละอยู่ที่ประมาณ 6-7 ยูโรนะคะ 200-300 บาท แต่ว่าถือว่าคุ้มนะแล้วถ้าไปคราวหน้านี้ไม่รู้จะเจออีกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าก็เนี่ยแหละครั้งนี้ได้มาอย่างละ1ขวดเนาะอยู่ได้จนถึงปีหน้านะคะ ก็เลยเนี่ยแหละไม่ได้ซื้อมาตุนเยอะนะ ต่อไปได้แยมมา1ขวด อันนี้น้องฟิโอน่าบอกว่าอยากกินนะคะ เป็นแยมเชอร์รี่ ยี่ห้อนี้นิดว่าที่เยอรมันไม่มีนะนี่ก็เลยโอเคนะคะ ตามใจน้อง เผื่อจะอร่อยถูกใจก็ได้เนาะโนแมนบอกโอเคนะคะ ก็กินกับน้องด้วย ส่วนนิดก็ กินได้นะ แต่ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะสำหรับแยมเชอร์รี่นะ ต่อไปอันนี้น่าจะเป็นสิ่งสุดท้ายแล้วนะที่นิดได้มาจาก Italy นะคะ ก็เป็นนี่เลยนะ Speck หรือว่าแฮม หรือว่าเบคอนจะเรียกว่าอะไรดีอะ Speck นะนี่เลยนะคะ ตามนี้นะ เรียกตามเขานะคะ จากร้าน Metzgerei ชิ้นนี้อยู่ที่ 10 ยูโร 25 เซนต์นี่เลยนะ คือนี่ตั้งใจเลือกที่แบบว่ามันไม่เยอะนะ อันนี้มันนิดเดียวนะคะ นี่เลย ก็เลยจัดมาหนึ่งชิ้น <laughs> น้องฟิวนะ โอเคนะคะ และนี่ก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่นิดได้มาในวันนี้นะ ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เป็นใบเสร็จที่โนแมนเขาจ่ายที่ Italy 88 ยูโร 71 เซนต์